สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกัน อิน กับจัน ตอน สิทธิจากสัญญาจะซื้อจะขาย
เคยสงสัยไหม ว่าถ้าเราทำสัญญาจะซื้อจะขายกับใครสักคน แล้ววันหนึ่ง เขาแอบเอาไปขายให้คนอื่นอีก เราจะมีสิทธิ์ตามไปเพิกถอนได้ไหม
สงสัยเลยอิน ถ้าเซ็นสัญญาไว้ก่อน น่าจะมีสิทธิ์ก่อนสิ ใช่ไหมอิน
ฟังแบบนี้เหมือนใช่ แต่ฎีกา 5113/2540 เขาบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นเลย เพราะสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่บุคคลสิทธิ
บุคคลสิทธิ แปลว่า
แปลว่า เป็นสิทธิที่ใช้บังคับกับคนที่ทำสัญญาด้วยกันได้เท่านั้น คือเราจะไปบังคับกับคนอื่นที่ไม่ได้ทำสัญญากับเราด้วยไม่ได้ อย่างในคดีนี้ โจทก์มีสัญญาจะซื้อจะขายกับจำเลยที่ 1 แต่จำเลยที่ 1 กลับโอนบ้านให้จำเลยที่ 4 ไป โจทก์เลยฟ้องขอเพิกถอนการจดทะเบียนโอน ศาลบอกว่า ฟ้องไม่ได้ เพราะสิทธิที่มีเป็นแค่บุคคลสิทธิ ไม่ใช่ทรัพย์สิทธิ
โอ้โห อย่างนี้เรียกได้ว่าก็เสียเปรียบมากเลยนะ คือเราก็เหมือนรอเก้อ แล้วสุดท้ายไม่มีสิทธิอะไรเลย
ใช่เลยจัน เพราะงั้นถ้าเราจะซื้อบ้านจริง ต้องรีบจดทะเบียนสิทธิของตัวเอง ไม่งั้นจะเหมือนโจทก์ในคดีนี้ที่ไม่มีอำนาจฟ้องเพิกถอนตาม ป.พ.พ. มาตรา 1300
เข้าใจแล้วว่าทำไมคำว่าบุคคลสิทธิกับทรัพย์สิทธิถึงสำคัญ มันต่างกันตรงที่เอาไปบังคับกับใครได้บ้างนี่เอง
ใช่แล้วครับ และถ้าเพื่อนๆ อยากเข้าใจประเด็นกฎหมายแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องฎีกาเก็งไว้ด้วยนะครับ เราจะได้เรียนกฎหมายไปด้วยกันแบบเข้าใจไม่เครียด และพร้อมใช้สอบเสมอ